สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เราพามาชมวิธีทำน้ำหมักขี้วัวสูตรพิเศษ สูตรนี้ก็เหมาะสำหรับต้นพืชที่ไม่เขียวงามต้นอ่อนแอ เพราะว่าขาดธาตุอาหารจึงเกิดอาการใบเหลือง เราจะใช้สูตรนี้เพียงไม่กี่วันก็จะกลับมาแข็งแรงและเขียวงาม เดี๋ยวเราไปชมวิธีทำกันเลยค่ะ โดยเราจะเริ่มจากการนำปุ๋ยขี้วัวนั้นมาหมักไว้ในกระป๋องก่อนเลยค่ะ เราจะหมักไว้ประมาณ 1 คืนค่ะ โดยเราจะใช้น้ำ 5 ลิตรค่ะ ต่อปุ๋ยคอกขี้วัว 1 กิโลค่ะ เมื่อเราจะนำมาทำเป็นปุ๋ยหมักสูตรพิเศษ เราก็จะนำปุ๋ยขี้วัวที่อยู่ในถุงนี้ออกไปก่อนเลยค่ะ เราก็จะได้น้ำที่สีเข้มของขี้วัวแล้วค่ะ ต่อมาเราก็จะมีตัวช่วยค่ะ ตัวช่วยของเราก็จะเป็นนมจืด 1 กล่อง ในนมจืดนั้นเขาจะมีวิตามินที่หลากหลายเลยค่ะ เขาจะช่วยบำรุงต้นพืชที่ต้นไม่แข็งแรง ต้นอ่อนแอ หรือว่าใบเหลืองให้กลับมาเขียวงามค่ะ แล้วก็เทนมใส่ลงในปุ๋ยขี้วัวของเราเลยค่ะ ที่เราหมักเอาไว้ค่ะ ส่วนตัวช่วยที่2ของเราก็จะเป็นเครื่องดื่มชูกำลังค่ะ เครื่องดื่มชูกำลังเขาจะมีน้ำตาลทางด่วนช่วยทำให้ต้นพืชเขียวงาม และต้นพืชมีความสดชื่นค่ะ เราจะใส่ 3 ฝาค่ะ และตัวช่วยสุดท้ายของเราก็จะเป็นผงชูรสค่ะ ผงชูรสก็จะมีกรดอะมิโนค่ะ ช่วยเร่งให้ต้นพืชนั้นเขียวงาม แล้วก็ยังช่วยเร่งในการแตกใบอ่อน เราใช้ 1 ช้อนค่ะ แล้วเราก็จะคนๆให้เข้ากันค่ะ แค่นี้เราก็ได้ปุ๋ยน้ำหมักขี้วัวสูตรพิเศษสำหรับบำรุงต้นพืชของเราค่ะ สูตรนี้เราทำเสร็จเราก็สามารถใช้ได้เลยค่ะ ปุ๋ยน้ำหมักขี้วัวของเราก็จะมีทั้งธาตุไนโตรเจน ฟอสฟอรัส แล้วก็แคลเซียมค่ะ เราจะใช้ประมาณ 1 ถ้วยแบบนี้ต่อน้ำ 5 ลิตรค่ะ เมื่อเราเทในบัวรดน้ำเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะนำไปรดพืชผักของเรากันเลยค่ะ
จะใช้วิธี
การราดรดลงดินหรือว่าจะฉีดพ่นที่ใบก็ได้ค่ะ เขาจะช่วยเร่งการเจริญเติบโตทำให้ต้นพืชของเราโตเร็ว แล้วก็ยังช่วยเพิ่มผลผลิตที่มากขึ้นด้วยค่ะ แล้วก็ยังช่วยแก้ปัญหาต้นพืชที่ขาดธาตุอาหารด้วยค่ะ นี่คือต้นฝรั่งอโยธยาของเราค่ะ ช่วงหน้าร้อนต้นเขาก็จะโทรมมากเลยค่ะ เพราะว่าหน้าดินแข็งไม่ว่าเราจะใส่ปุ๋ยคอก เขาก็จะไม่ได้กินค่ะ เราจึงรดปุ๋ยด้วยน้ำหมักขี้วัวก็จะทำให้เขาโตเร็วค่ะ เพราะเขาจะดูดซึมทางใบค่ะ สูตรนี้ก็จะเป็นสูตรที่ทำง่ายค่ะ ช่วยเร่งเขียวได้เร็วทันใจเลยค่ะ ทำให้โตเร็วแล้วก็ยังช่วยปรับปรุงบำรุงดินทำให้ดินดีค่ะ เมื่อดินดีเราจะปลูกพืชอะไรก็งามค่ะ นี่คือต้นอะโวคาโดของเราค่ะกำลังแตกพุ่มใหญ่เลยค่ะ ส่วนต้นมะนาวของเราก็จะโตเร็วและงามไวเป็นอย่างมากเลยค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรที่ทำง่ายเราสามารถลดได้ทุกวันเลยค่ะทำให้ต้นพืชของเราโตเร็วมากเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ